จะเก็บถกไว้แม่งหิว เออเอาดิ ตังนั้นเข้ามาวะ
หลังเอตัวนึง
สไนตัวพี่
ใจหน้าทำไม
อ่ะหลังเอมาตัวนึงเสียง
เล่นยาวสองคนดีกว่าไปเลย โยกจัดเข้าไปเลย
เฮ้ยอาร์คไลท์สวยอะพี่
โคตรเยอะเลยตบยุงไว้เลย
วัดเลยทำไม หลุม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  เออ เออ
สวยสวยสวย
ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยหลังไม่มีหลังไม่มี
แทนคมว่ะเย็ดแม่
หน้า L พี่
แทนจัดดิคนคม
เจ็บ
คนคมเออโอ้โหแทนแม่งอย่างคม
ของ
เฮ้ยเล่นอาร์คมากดีกว่าอยากรู้โหด
เฮ้ยอย่าเอ็งอย่า อาร์คเรามีคนคมแล้ว
วาง ปลายไม้
ยาวอยู่ยาว
วางเป็ด
Bomb has been planted.
แทนแม่งคมจัดไอ้เหี้ย เอ้ยเชลดอนกูคมจังวะ
พี่เจไม่คมอ่ะยิงสองเมตรเอง
สงสารเลย
เออ เออ ขึ้นน้องไม้ตัวนึงขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย
แล้วหน้าก่อนหน้าห้องไม้ บนหัว
เอ้ยเอ้ย
ขึ้นมาตรงนี้ต้องวิ่งตรงนี้
ยัดอะแทนยัด ปาระเบิดกล่องหน้าที่วางเช็คกล่องหน้าที่วาง มึงไม่เช็คเกียอะไรเลยอ่ะ
นี่ไง
กูบอกมึงแล้วไอ้สัส
กล่องหน้าที่วาง
มีระเบิดไหมแทน
เฮ้ยเอ้ยช็อตนี้
เย็ดขี้
ซื้อผมซื้อ อ๋อคือเงียบ
Red team win.
เย็ดขี้